นี่ก็เพิ่งคลอดตัวนี้ได้ วันที่ 27 เนี่ยเขาจะครบ 2 เดือนนะฮะตัวนี้เป็นได้ลูกสาวครับตัวนี้เป็นลูกของเฟิร์สนะครับเฟิร์สนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นลักษณะของพันธุกรรม
สาว
เขาเรียกว่าเล่ติดมั่นหน่อยเนาะมันจะดู
ครับ
ใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับเล่ติดมันถ้าเป็นพวกออสเตรเลียก็จะเรียกว่าชาเบ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเมืองไทยก็เป็นเล่มั่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพบกับช่อง MC ฟาร์มช่องของคนรักวัวของทุกท่านมานะครับเกษตรวิถีด้วยวิธีพอเพียงสาระดีๆในการเกษตรวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมฟาร์มของคุณอั๋น ให้คุณอั๋นแนะนำวัวดีๆพันธุ์ดีๆครับผม
เป็น ชาโรเล่นะครับตัวนี้เป็นลูกของโววิก
ครับ
นะเป็นลูกของโววิกซึ่งตอนในช่วงหลังเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มเอาพันธุ์ที่ลักษณะสีขาว
ครับ
เป็นลูกผสมชาโรเล่เนี่ย
ครับครับ
นะครับเข้ามาในฟาร์มเยอะขึ้น
ครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเลี้ยงชาโรเล่แล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุข
ครับ
ในสิ่งแรกเลยนะแล้วสิ่งที่เราเห็นจากชาโรเล่ก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าวัวเชื่องนะครับวัวเชื่องนะเพราะเริ่มต้นของฟาร์มเนี้ยเราเริ่มต้นที่วัวดำนะครับแองกัสแบงกัสนะฮะซึ่งเราเลี้ยงมาเริ่มเข้าฟาร์มเลยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่น่าจะวันที่ 9 เมษายนนะครับ 9 เมษายนเลยฟาร์มยังไม่มีลักษณะนี้ฮะก็คือมีเหล็กทำเหล็กไว้ก่อนทำราวประมาณนี้ฮะแล้วก็ส่วนในลักษณะของฟาร์มตัวนี้เราเขาเรียกว่าปรับปรุงพัฒนาไปนะครับให้มันตามสถานการณ์ของเราที่เหมาะสม
ครับ
นะครับบางทีอาจ จะเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้นะบางทีเราค่อยๆปรับไปเนาะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเลี้ยงอ่ะตอนนี้ก็กี่เดือนล่ะนะตั้งแต่เมษายนเนาะเมษาพฤษภามิถุนาใช่ไหมฮะกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานะครับแล้วก็ธันวาตอนนี้ครับก็เข้าประมาณ8 เดือนแล้วฮะ8 เดือนที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกับการเลี้ยงวัว
ครับ
นะครับแล้วก็ทั้งครอบครัวนะฮะเด็กๆนะฮะแล้วก็ ภรรยานะฮะก็ชื่นชอบนะครับในการที่เราเลี้ยงวัวนะครับคำถามที่บอกว่าทำไมถึงเริ่มเป็น ลักษณะของชาวเล่เข้ามาได้พันธุ์มาจากไหนตัวเนี้ยนะครับผมได้มาจากพี่ชายครับสันติภาพฟาร์มนะครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะ
ครับ
อยู่บ้านระหาร
อยู่บ้านอาหาร
นะครับถ้ามีโอกาสนะครับลองไปถ่ายพี่ดูเพราะว่าวัวของพี่ก็คือเขาเรียกว่าพัฒนามาแล้ว
โอ้โห
นะครับเป็นพัฒนามาแล้วแล้วเป็น
ครับ
เรารู้สึกว่าเราชอบวัวลักษณะเดียวกับแกนะครับในช่วงหลังเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาแบบนี้เข้านะฮะเอาแบบนี้เข้าเดี๋ยวเราไปดูที่นู่นก็ได้ผมจะแนะนำนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ไปนี้ก็ได้ฮะ
ครับ
เชิญครับ ก็ เห็นได้ว่าในโซนเนี้ยนะครับถ้าเราจะดูในเรื่องของตัววัวนะครับดูแต่ตัวโครงสร้างวัวเราเห็นว่าแต่ละตัวจะมีโครงสร้างกระดูกแข้งขานะครับที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเลี้ยงแล้วเราอยากได้แบบนี้
ครับ
เลี้ยงแล้วก็คือตามใจคนเลี้ยงดีกว่านะครับมันหมายถึงว่าเราจะได้มีความสุขในการเลี้ยงวัวด้วยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็
ตัวนี้ท้องอยู่หรือเปล่า
ไม่ท้องฮะตัวนี้ในวัว13 เดือนเข้า14 เดือนครับ
โอ้แต่ว่าอ้วนมากเลยครับ
ครับนะวัวตัวนี้น่าจะเป็นโครงสร้างมานี่แม่เขาครับ นี่แม่เขา ประวัติวัวตัวเนี้ยนะครับตัวนี้ชื่อน้องการ์ตูนเนาะนะครับน้องการ์ตูนเนี่ยนะฮะอันนี้คือแม่เขาแม่บุญรอดนะครับแม่บุญรอดเนี่ยก็ เอามาจากสันติภาพฟาร์มนั่นแหละฮะครับ
ครับ
พี่หมอแจ็คเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าแบ่งปันมาให้เรานะครับได้เลี้ยงนะซึ่งลูก ตัวสุดท้องของเขาก็คือ มาคอนแนตัวนั้นมาคอนแนนะครับนี่แม่เขานะฮะซึ่งตามหาเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเอาตัวนี้มาก่อนนะครับเอาเจ้าการ์ตูนมาก่อนเสร็จแล้วบอกพี่ว่าพี่ อยากได้แม่เขามาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเขาก็เลยยอมแบ่งมาให้
<laughs> ครับครับ
นะครับนี่ฮะตัวนี้ผมด้วยโครงสร้างเขาจะเป็นลักษณะของเล่มั่นนะครับ
ครับ
เนี่ยเขาจะมี
โครงสร้างใหญ่มากเลยครับผม
ครับ สร้างลองเข้ามาเลยฮะ
ครับ
ครับ
ส่วนฝั่งนี้นะครับคุณอันครับ
ครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับฝั่งนี้ก็ไปเอามาจากพี่หมอแจ็คเหมือนกันครับสันติภาพฟาร์มนะครับเดี๋ยวว่าช่วงหลังเนี่ยผมจะเอาแต่ของพี่หมอแจ็คมาเลยนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา
ครับ
เขาเรียกว่า ตกลงปรงใจกับลักษณะของพันธุกรรมแบบนี้แล้วแหละนะครับเราก็เลยว่าเอาแบบนี้มาแล้วกันนะตัวนี้ก็เพิ่งคลอดตัวนี้ได้ วันที่ 27เนี่ยเขาจะครบ2 เดือนนะฮะตัวนี้ได้ลูกสาวครับตัวนี้เป็นลูกของเฟิร์สนะครับเฟิร์สนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นลักษณะของพันธุกรรม เขาเรียกว่า เล่ติดมั่นหน่อยเนาะมันจะดู ใหญ่หน่อย
ครับ
นะครับเล่ติดมั่นถ้าเป็นพวกออสเตรเลียก็จะเรียกว่าชาเบ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเมืองไทยก็เป็นเล่มั่นนะครับหรือบาอะไรนะ บาเล่อะไรที่เขาว่ากัน
ครับ
เนาะ
ครับ
นะครับซึ่งได้ตัวเมียนั่นก็ตัวเมียนะฮะ
โอ้โหโชคดีมากเลยครับได้ตัวเมียได้
ครับ ครับได้ตัวเมียฮะครับ
ครับผม
ใช่ครับ ก็
ถือว่าได้ยิ่งได้ต่อยอด เพิ่มขึ้น
ต่อยอดเพิ่มขึ้นครับเพราะว่า
ครับ
เรา ตอนเนี้ยเราเลี้ยงเหมือนเป็นความรักก็แหละเราเลี้ยงเราอยากเขาเรียกว่าอยากพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ก็ไปเอาลงผสมเทียมมาด้วยนะครับ
โอ้
แล้วก็ผสมติดไปแล้วเดี๋ยวจะไปชี้ดูว่าตัวไหนที่เราผสมเทียมเองแล้วติดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ก็ก่อนจะถึงเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ตัวนี้คือ เขาเรียกว่า ตัวนี้เขาชื่อว่าแม่ดาวเรืองนะครับแม่ดาวเรืองก็มาจากสันติภาพฟาร์มนะครับเห็นไหมฮะนะฮะตัวนี้นี่เป็นเล่เขาเดิมทีเป็นเล่มั่นเนาะอาจจะเป็นแม่ของเขาอ่ะแล้วก็มาพี่หมอแจ็คก็มาผสมเป็นลีมูซีนนะฮะเห็นไหมว่าโครงสร้างของลีมูซีนอ่ะนะครับก็จะค่อนข้างที่จะสูงใหญ่นะครับและสิ่งสำคัญคือเขาให้นมดีนะครับเขาให้นมดีนะฮะแล้วก็ได้ลูกมาเป็นตัวเมียอีกครับดูนะฮะ
โอ้โห ครับ
ดูตัวเมียนะฮะตัวนี้ชื่อ ตัวนี้เป็นวัวของลูกสาวครับพี่เอ๋ย
ครับ
นะครับตัวนี้น่ะ
ครับ
2 เดือนครึ่งครับ2 เดือนครึ่งนี่ ดูพันธุกรรมเขานะครับดูโครงสร้างเขา2 เดือนครึ่งนะแล้วก็เป็นตัวเมียนะครับเป็นตัวเมีย
ตัวเมียครับสวยสวยมากครับ
นะครับเป็นลูกของ ไอซ์เบิร์กนะฮะไอซ์เบิร์กนะฮะ
โอ้โห ครับ
ซึ่งเป็นน้ำเชื้อนอกนะครับ
อือหือครับครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวนี้ห่างกันอยู่ประมาณ12วันนะฮะแต่ดูสรีระและดูโครงสร้าง
ครับ
เริ่มที่จะทิ้งละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเริ่มที่จะทิ้งแล้วนะครับแล้วก็
ลักษณะสวยมากครับบัว
ครับ แล้วเราก็เลย เด็กๆเหล่านี้เราก็เริ่มให้อาหารแล้ว เริ่มให้อาหารกับแม่นะครับไปด้วยกันนะ
อืม อย่างอาหารเสริมนี่คุณอั๋นให้แบบไหนบ้างครับ
จริงๆเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยจริงๆเราทดลองเราลองมาเยอะเราลองอาหารมาประมาณเกือบ10ยี่ห้อด้วย
ครับ
นะครับ10ยี่ห้อด้วยลองหลายๆแบบเลยแต่สุดท้ายแล้วนะครับการเลี้ยงวัวเรามองที่ความเหมาะสมของเรา
ครับ
นะครับมองที่เราสามารถที่จะสะดวกสบายดีกว่า
ครับ
สามารถที่จะสะดวกสบายและหาได้นะครับแล้วก็พูดง่ายว่ามาจบตรงที่อาหารนะครับบวกกับฟาง
ครับ
นะครับแล้วก็มีกากน้ำตาลนิดหน่อยนะครับในการที่จะ ช่วยราดฟางให้มันดูหอมนิดนึง
อ๋อครับ
นะครับ อาหารให้ยังไงก็คือเราจะให้ในช่วงเช้านะครับให้ทุกตัวเลยครับอย่างน้อยก็ตัวละตักตัวละตักก่อนนะครับตัวไหนที่เราดูแล้วให้นมลูกหรือจะเสริมเราก็เสริมเข้าไปนะครับแล้วเราก็ให้ฟาง
ครับผม ครับ ครับผมครับ
นะครับให้ฟางก็ให้ทั้งวันเลยฮะเดี๋ยวนี้นะให้ฟางทั้งวันแล้วก็ในช่วงเย็นเนี่ยนะครับเราก็จะ ตัดหญ้ามาให้
อ๋อ
นะครับตอนนี้ก็ลงแปลงหญ้าอยู่ประมาณไร่2ไร่นะฮะแล้วก็ทางที่บ้านอีกนะครับก็จะเขาเรียกว่าหมุนเวียนกันมานะครับก็มีตัวนี้ให้แค่นี้เองฮะให้หลักๆก็คืออาหาร
ครับ อ๋อ ครับ
ฟางหญ้า
ครับ
นะครับเท่านั้นเองครับเพราะว่า มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกกับเราด้วย
ครับ
นะครับเมื่อก่อนนะครับเคยให้ รำโอ้โหกากถั่วเหลืองนะครับไปซื้อหมดแล้วแต่ว่าก็คือวันหนึ่งก็พูดง่ายๆว่า เช่นรำเนี่ยนะฮะประมาณ30โลมันตกไปประมาณ380บาท ก็หมดก็จริงครับหมดนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูในเรื่องของเขาเรียกว่าคุณค่าทางอาหารอ่ะ ก็จะสู้ในเรื่องของอาหารที่มาสำเร็จรูปไม่ได้นะครับแล้วเป็นอาหารเม็ดเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นอาหารเม็ดเนี่ยวัวจะกินหมดนะครับมันก็จะไม่มีผงไม่มีอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ ครับ ครับครับอาหารเม็ดนี่เฮียใช้คุณอันใช้ยี่ห้ออะไรครับ
นะครับก็ ตอนนี้ที่ผมใช้ก็คือเป็นของนิวทีน่า711 นะครับก็ตัวนี้ให้ทุกตัวเลยนะครับแล้วถ้าเป็นวัวขุนอ่ะเราก็จะใช้ตัว
ครับผม
นิวทีน่าตอง7นะครับในกรณีที่เป็นตัวผู้นะครับถ้าเราหมายถึงว่าเราไม่ได้เก็บไว้เนาะนะครับเราขุนเพื่อให้เกษตรกรหรือมาเขาเรียกว่ามาซื้อเราไปต่ออย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้ตัวนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเท่าที่
อืม ครับ อืมครับครับ อืม
ผมศึกษาเรื่องอาหารด้วยผมมองว่าจริงๆ ในเรื่องของต้นทุนเนาะในเรื่องของต้นทุนอาหารหรืออะไรต่างๆถ้าเราบวกลบคูณหารน่ะเลือกคุณภาพอาหารหน่อยนะครับมันก็จะช่วย save นะครับบางตัวเนี่ย
อืม
บางตัวเรามองว่าเฮ้ยเรา เราใช้ตัวถูกหน่อยแต่เราใช้เวลาตั้ง6 เดือนนะฮะในการที่จะทำให้วัวมันโต
อืม
กับเราใช้ตัวแพงนิดนึง
ครับ
นะครับแต่เราใช้เวลา3 เดือนถ้าลดต้นทุนต่างๆเหล่านี้ได้ผมว่าเราก็สามารถที่จะ save ได้หลายอย่าง
save ค่าใช้จ่ายได้
ครับได้หลายอย่างครับดังนั้นอาหารตัวไหนก็ได้ครับแต่ว่าขอให้มีหน่อยเพราะว่ามันก็จะสามารถที่จะทำให้วัวเราเจริญพันธุ์ได้เร็วขึ้น
ครับผมครับ ครับครับ
นะครับโดยเฉพาะวัวที่เพิ่ง เขาเรียกว่าเพิ่งคลอดลูกนะครับแล้วอยู่ในช่วงของการให้นม
อืม
นะครับวัวที่เพิ่งคลอดลูกและอยู่ในช่วงของการให้นมเนี่ยวัวเหล่านี้นะโอกาสที่จะกลับสัตว์จะช้ากว่าเขาหน่อยโดยเฉพาะวัวที่ให้นมนานๆนะครับดังนั้นเมื่อวัวกลับสัตว์ช้านะครับโอกาสที่เราจะได้ผลผลิตต่อมามันก็ช้าลงด้วย
ครับ อ๋อ
นะครับตัวนี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองก็ต้องลองสังเกตวัวตัวเองนะครับแล้วก็พยายามที่จะให้ ในเรื่องของสารอาหารที่เขาเรียกว่า ครบนะฮะครบหน่อยนะครับแล้วก็บางทีนะครับเราพอวัวเริ่มตั้งท้องนะครับก็ผมก็จะมีพวกเกลือแร่มาแขวนไว้
ครับ อืมครับครับ
นะครับเพราะว่าในส่วนของเกลือแร่หรืออาหารโดยเฉพาะพวกวิตามินอ e, ซีลีเนียมนะฮะวิตามินอ e เนี่ยสำคัญหน่อยนะครับซีลีเนียมก็สำคัญแต่ถ้ามีปริมาณมากไปนะครับมันก็จะทำให้อาจจะเป็นพิษนะ
ครับ
ผมเห็นพวก คุณหมอที่มาเล่าให้ฟัง
โม
นะครับแต่ว่าในส่วนของวัวที่เป็น
ครับ
วัวตัวเมียนะครับเราจะบอกว่าให้เราพยายามที่จะได้พวกเกลือแร่เข้าไปเพราะสิ่งสำคัญนะเวลาที่เขาคลอดเองเดี๋ยวผมให้ดูนะวัวที่คลอดเองโดยที่
ครับ
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละครับ
โอเคครับตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้แหละฮะตัวนี้คลอดเองครับตื่นมานะฮะประมาณ ผมจะเข้าฟาร์มนะฮะประมาณสัก 8:30 น.เจอแล้วครับ
โอ้โห
นะครับคลอดเองนะฮะแล้วรกตกเร็วมากนะครับ
ตกเร็ว
เราใช่ครับเราคาดการณ์ว่าปกติรกเนี่ยนะฮะถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยตัวเนี้ย9 ถึง 10 ชั่วโมงนะฮะตัวนี้เนี่ยจะ
ใช่ครับ
ไม่น่าจะไม่เกิน5 ชั่วโมงนะครับตกเร็วมากแล้วก็กินรกตัวเองไปแล้วนะครับ
อ๋อ อืม
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือวัวคลอดเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีของเกษตรกร
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า ถ้าเขาคลอดช่วงดึกเนาะ
ครับ
นะครับตี 2ตี 3ตี 4เนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่าบางเราหลับไปแล้วเนี่ยถ้าบางเคสเนี่ยปรากฏว่า ท่าของวัวนะครับการระเบียบท่าในการที่จะออกของวัวไม่ถูกต้อง
อืม
นะครับก็ทำให้วัวสามารถที่จะค้างแล้วพอค้างมากๆหรือหัวออกมามากก็พูดง่ายๆว่าขาดอากาศหายใจนะครับเขาก็เขาเรียกว่าวัวก็จะเสียไป
อ๋อ อ๋อ
หลายๆเคสเลยทีเดียว
ครับ
นะครับที่ผมเห็นนะตัวนี้คลอดเองฮะตัวนี้คลอดเอง
นี่ได้ความรู้มากเลยครับคุณอั๋น
นะครับ ครับ
ตัวนี้นะครับคุณอั๋น
ตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็ผมก็เอามาจากพี่ชายครับสันติภาพฟาร์ม
อ๋อ
นะครับจังหวัดสุรินทร์นะฮะบ้านอาหารเรานี่แหละ
ครับครับ
นะครับตัวนี้ก็คือ ผมบอกพี่ชายว่า อยากจะเอามาเป็นแม่บล็อกที่นี่นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นกลุ่มตัวแรกเลยฮะที่เอามาพร้อมลูกนะครับพี่ชายก็แบ่งปันมาให้แล้วก็ เราก็ซื้อน้ำเชื้อแยกเพศนะครับให้พี่ชายผสมให้ตอนนั้นเรายังผสมไม่เป็นนะครับพี่ชายก็ผสมให้เป็นตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวคอยมาดูตอนที่เขาคลอดออกมานะฮะ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้น่าจะประมาณ5 เดือนแล้วครับ
โอ
น่าจะประมาณนะเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
้ ครับ
ตัวนี้นะครับปานามาแยกเพศสายอังกฤษ
โอ้โหครับ
นะครับแยกเพศสายอังกฤษด้วยนะฮะซึ่งน้ำเชื้อเนี่ยเราซื้อจากพรชัย
ครับ อื
นะครับพรชัย
ม
นะซึ่งไม่แพงนะ
ครับ
ซึ่งเราลองมาคอยติดตามดูว่าเพราะสายอังกฤษเนี่ยจะเป็นสายที่มีโครงสร้างที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับกล้ามเนื้อที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ ครับ
นะครับมันก็เลย ได้ตัวนี้มาด้วยซึ่งมีลูกเดี๋ยวผมพาไปดูลูกเขา
ครับ
นะครับ
ครับ ส่วน ตัวนี้แม่สาวไหมครับ
ตัวไหนฮะ
ตัวนี้
ขออนุญาตเก็บไว้
ครับ
ตัวนี้ไม่สาวนะฮะตัวนี้ลูกหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูลูกแต่สิ่งสำคัญของตัวนี้คืออะไรฮะ วัวตัวนี้คือผมผสมเองครับ
โอ้โหคุณอันผสมเองด้วยครับ
ครับ ผสมเองนะฮะแล้วติดด้วยนะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ประมาณเข้า4 เดือน
โอ้
เข้า4 เดือนนะฮะถ้าผมจะไม่ผิด
ครับ
วัวตัวนี้เนี่ย เขาเรียกว่า มาพร้อมกับลูกนะครับมาพร้อมกับลูกแล้วมาเป็นสัตว์นะครับเราก็เลย พร้อมกับที่เราจบกับหลักสูตรการผสมเทียม
ครับครับ
นะครับผมไปจบหลักสูตรการผสมเทียมที่ม.เกษตรศาสตร์นะครับวิทยาเขตกำแพงแสนนะครับคณะน่าจะสัตวบาลนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งใช้เวลาเรียนอยู่3 วันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมผสมเจ้าชาวเล่ไปครับผสมชาวเล่ ชื่อเขาคือปาโกบนะครับแต่ชื่อปัจจุบันน่ะรู้สึกว่า ฟาร์มในเมืองไทยแหละครับที่เอาเจ้าปาโกบตัวเนี้ย
ครับ
มารีดน้ำเชื้อนะครับแล้วเปลี่ยนชื่อรู้สึกถ้าจะไม่ผิดคือปูตินนะฮะ
ครับ
ถ้าเราไป ที่ร้าน น้ำเชื้อนะครับนี่อย่างโปรฟาร์มนะโปรฟาร์มสายสังขะตัวเนี้ยที่จะไปสังขะตรงดูโฮมฮะก็จะมีน้องชายฮะน้องเมย์นะฮะ
ครับ
ก็จะมีรูปปูตินอยู่นะครับตัวนี้ดีใจมากครับเพราะว่า
ครับ
ด้วยลักษณะของกายภาพของเขา เป็นชาวเล่ที่ค่อนข้าง หนึ่งสีสวย
อืม
นะครับแล้วก็เชื่องด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าให้ลูกสวย
อ๋อ อืม
ครับอะไรเราก็เป็นอะไรนะเป็นเขาเรียกว่าลายนิ้วมือจากเราเองเนาะ
ครับ <chuckles> ภูมิใจเลยครับจริงๆครับใช่ครับครับ
นะครับนั่น ใช่ครับรู้สึกว่ามีความภูมิใจ
อืมครับ
นะครับ เชือกเนี่ยมันจะพันขาพอพันขาแล้วเนี่ยวัวก็จะล้มและลุกไม่ขึ้นมันทำในจังหวะที่วัวล้มหรือลุกไม่ขึ้นเนี่ยวัวเขาตกใจนะครับเขาก็จะมีอาการลักษณะของการเกร็งบ้างเกร็งอะไรต่างๆมันก็มีผลกับการที่ หายใจไม่ทั่วท้อง
ครับ
นะครับ ให้เชือกอาจจะยาวประมาณเมตรก็ได้
ครับ
นะครับเพื่อให้เขาชินนิดนึง
อืมครับครับ
นะครับ มันก็จะง่ายเวลาที่เราจะฝึกวัวโยงวัวมันจะง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับแต่ก็แนะนำว่า พยายามอย่าให้เชือกมันยาวนะครับเพราะว่าถ้าเขาพันเมื่อไหร่ โอกาสที่เขา เรียกว่า เสียสูญเสียนะมากครับเพราะว่าผมเจอโดยตรงเลยนะครับจากประสบการณ์นะครับ
ครับจากประสบการณ์เองเลยนะ
ใช่ประสบการณ์เลยครับ
โอ้สำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้มากเลยครับ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณอั๋นครับเจ้าของฟาร์มตรงศิรินะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ครับขอบพระคุณมากครับผม
สำหรับนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ